เนี่ย ห้องห้องมาห้องมา
เอาไปนะ
ไป หาเรื่องไหนห้องมา บอกสาธารณะเลยไอ้แผล
มาหาเรื่องนี่
มันถามดีๆมาอย่างวะ
ฮะทำเมียนมานั่นหมายความว่าไง
จะมาเคลียร์เนี่ยมันมีปัญหายังจะได้ไม่ต้องเหลือ
เคลียร์อย่างไรวะ
มันจบเนี่ย
ฮะ
หลายข้างหลายหนแล้วนะ
มาเคลียร์อย่างไรวะนี่เอาเมียนมากูผ้าเนี่ยเลย
มีปัญหาอย่างก็ไป
มึงจกมีดตอนหัวเล่นมีดมานะ
ฮะเอาอาวุธมาเนี่ยเดี๋ยวมาทำลายหลักฐาน
เรียกของมึงอยู่นี่ว่า ฮะ มึงโทรถามเสียโอ๊คแล้วประเทศอ่ะ
มาหาเรื่องพระเน้น
โอ้ละ แกไม่นี้นะ หัวโป้ยิงอ่ะ คนอื่นไม่ได้เกี่ยว ทิ้งนะระวังตัวให้ดีนะ
ทิ้งกับระวังตัว
แต่มันไม่ซักเนี่ย ได้อุ้มห้องเขา ลานประวัติได้ไงวะทิ้งอ่ะ นี่หาประวัติเหรอวันนี้น่ะ ไอ้หาเขากี่ครั้งอ่ะ ไอ้เสียหายเลยเต็มท่อเลยป่ะ หาพุ่มครับอ่ะ
ต้องไปเนี่ย
หรือว่า
ต้องไปเนี่ย
หรือมันไปหาเลย
ต้องไป
กำนันตาลทิ้งมีเบอร์โทรกำนันตาลเบียร์โทรหากำนันตาลนะ กำนันตาลหนุ่มเนอะ กำนันตาลมีปัญหาพวกผมเลย แล้วแกสมองลอกๆกันอะไรข้ามแม่สำรถเยี่ยว มาวัดเลย มาเย็ด
ต้องไปเดี๋ยวนี้ถ้าตำรวจเนี่ย
ขออนุญาตนะนะครับนายคน ผู้อำนวยการงานหลวงนะทางนั้นนะ เสงศูนย์สามห้า ตรวจชีพระสามเณรวัดพระศรีห้วยศักดิ์ศาสนารามหน่อย มีเกณฑ์ราชพุทธไอ้พอสรนะ ความพิเศษ มาถามให้ดีแม่หวังมีดใส่อย่าปูหวังมีดของหัวหาเรา หวังมีดใส่หาเขาเราเดียว หาก็เห็น ไปได้เดียวหาเหรอ เป็นลูกน้องนะฮะ ทำเป็นลูกน้องนะ ฮะ อะไรอะ ไอ้เอาขิงเนี่ยคนอื่นมาเกี่ยวผมจะหาเรื่อง
คือผมได้รับแจ้งทางโทรศัพท์หลวงพี่มอสจะโทรมาบอกคนบ้าแล้วว่า แต่ผมไปไม่ทันละมันไปก่อน หลังจากนั้นผมก็ไปสืบไปสวนว่าคนที่ไหน พอดีจังหวะผมเคยเห็นแล้วก็เลยโทรหาผู้ใหญ่บ้านที่เป็นเพื่อนกัน บอกว่าลูกบ้านข้าเองลูกบ้านลูกบ้านกันเอง คนประสาทไม่ค่อยเต็มเต็ม แต่ว่าคนเสียสติทีหลัง เมื่อก่อนก็เป็นช่างที่ดีอะซ่อมรถมอเตอร์ไซค์มีลูกน้อง เยอะแต่ปัญหาทางครอบครัวเลยไปติดเหล้า นะครับ หลังจากนั้นก็เราจะไปจับก็ไม่ได้คดียังไม่เกิดมันมันแบบ จะใช้นิติศาสตร์ก็ไม่ได้ต้องใช้รัฐศาสตร์นะฮะเลยปรึกษากับผู้ใหญ่บ้านกับกำนัน หาทางเอาไปบำบัด
ก็เริ่มต้นวันนั้นก็พระเณรในวัดนะครับก็ช่วยกันทำความสะอาดวัดกวาดวัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยู่หน้าวัดกันซะส่วนมากนะครับ แล้วก็ ก็มีคน ชายปริศนาคนหนึ่งเนี่ยเขาขับมอเตอร์ไซค์เข้ามา รถเป็นรถป้าดังนะครับเข้ามาจอดที่หน้าวัดแล้วก็เดินเข้ามาก็ทะลุพระเณรเข้ามาเดินผ่านพระเณร เข้าไปแล้วก็พระอาจารย์ท่านนั่งอยู่ที่ลานตรงเนี้ยนะครับ ที่ลานตรงเนี้ยแล้วก็เข้าไปก็ไป ตะโกนเสียงดังอะไรเงี้ยแล้วก็ไป ไปประชิดตัวพระอาจารย์เลยนะครับแล้วก็ เอ่อ ผลักพระอาจารย์แล้วถามพระอาจารย์ว่าใครเป็นพระใหญ่ที่นี่อะไรเงี้ยใครใหญ่ที่นี่ใครเป็นพระใหญ่ที่นี่อะไรเงี้ยแล้วผลักอยู่ครั้งสองครั้งอาตมาก็เห็นท่าไม่ดีก็เลยเข้าเข้าไปแบบไปแทรกกลางแล้วก็ผลักเขาออกไปเงี้ยครับแล้วเขาก็เกิดอารมณ์โมโหเงี้ยครับ แล้วก็เขาพอเขาเกิดอารมณ์โมโหปุ๊บเขาก็ ชักมีดออกมานะครับได้ครึ่งอันระหว่างนั้นมันคือตอนนั้นก็กำลังแต่งกิ่งลำไยอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เอาลำไยลงมาเงี้ยครับเพราะว่าจะไปไปตั้งโรงทานไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ก็มีมีดอยู่ตรงนั้นอยู่พอดีก็เลย ถือมีดเพื่อให้เขาอย่าอย่าให้เขาเข้ามาเงี้ยตอนเขาก็ชะงักไปแล้วก็เขาก็ถอยไป